และที่สำคัญนะอาจารย์กรณีเนี่ยแรงงานเถื่อนเนี่ยตอนนี้ยอมรับแล้วโดยดุษฎีนะครับยอมจำนนต่อหลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์ว่ามันมีการนำเข้าแรงงานเถื่อนจริงๆนะครับทีนี้
อืม
ผมก็ยังไม่เห็นความกระตือรือร้นของกระทรวงแรงงานซึ่งเป็น
อืม
หน่วยงานหลักนะเจ้าภาพหลักในการกำกับดูแลเรื่องแรงงานนะในการที่จะไปติดตามดูว่าแรงงานเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ไปขยี้นายจ้างสิใช่ไหมอาจารย์เฮ้ยนายจ้างเนี่ยคุณรับคนเถื่อนไว้ในในที่ทำงานเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบแล้วก็กฎหมายเนี่ยปรับหนักนะอาจารย์เป็นแสนนะสำหรับนายจ้างเนี่ย
ครับ อืม ถูกครับ ใช่ ครับ ครับ อืม
การเคลื่อนย้ายแรงงานต่างๆนายจ้างต้องรู้นะเหมือนกับเวลาเออผมเคยมีประสบการณ์ตอนลูกไปไป
ครับ
work and travel เนี่ยนะฮะอาจารย์ที่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ อ๋อ
เขาจะเปลี่ยน host เนี่ยนะทำไม่ได้เลยนะอาจารย์
เรื่องใหญ่เลยใช่เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่ครับ
คือก็เหมือนกันเนี่ยของเราเนี่ยกฎหมายมีไหมมีแต่ทีนี้การบังคับใช้กฎหมายมันห่วยไง
ครับครับ
มันก็เลยมั่วไปหมดทั้งทั้งที่ตอนนี้ถ้าจะจับนายจ้างเนี่ยเป็นตัวประกันแล้วขยี้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยลูกจ้างที่คุณเอาไปเทอย่างเงี้ยอย่างเมื่อคืนเอาไปเทแถวๆบางนาตราดเนี่ยก็ก็รู้อยู่แล้วไงว่ามันมาจากใครอ่ะก็ก็ก็
อ่า ครับ อืม ครับ โอเคใช่ใช่ อืม อืม ก็ต้องจับ
ล็อกคอนายจ้างใช่
ครับต้องขอในจ้างใช่ครับ
เออ แล้วแล้วบีบนายจ้างเนี่ยเอานายจ้างเป็นตัวประกันกฎหมายจัดการเข้าไปอย่าไปรับเงินใต้โต๊ะนะเพราะบางทีผมเชื่อว่ามันมีศาลเตี้ยไงเพราะว่าค่าปรับมันแพงก็เลยเอ่อฮั้วกันเอ่อในในที่ระโหฐานแล้วก็ปล่อยปล่อยกันไปอย่างเงี้ยมันก็มั่วกันไปใหญ่ไง
อืม ครับ ครับ ครับ
คือกฎหมายเนี่ยออกแบบมาหมดแล้วแต่ว่ามันไม่บังคับใช้
ครับ อืม ใช่ครับมันก็เหมือนอะไรพี่บ๊วยมันก็เหมือนกับบอกว่า
ฮะ
ไม่ให้มีการค้าประเวณีอาบอบนวด
<laughs> ครับ
โธ่ เฮ้ยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะหลอกตัวเองไปทำไมนะครับ
เออ เออ ครับเออ
แล้วก็วันนั้น เรื่องนี้เหมือนกันที่คุณหมอทวีสินมาพูดเรื่องอาบอบนวดนะว่าให้เว้นระยะห่างให้นู่นให้นี่กันอะไรเงี้ยโอ้แกก็แกก็คงกลั้นหัวเราะไม่อยู่นะว่า
ครับ เออ <laughs>
จะโกหกไปทำไมวะเนี่ยจะโกหกตัวเองไปทำไมวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดอย่างกับแกไม่เคยเข้ามา
ก็ไม่ทราบครับเราไม่สามารถ ไม่สามารถไปนั่นได้นะครับแต่
<laughs> ครับเออ
ว่าผมว่าท่านก็ท่านก็พูดไปท่านก็ หัวเราะผมฟังยังหัวเราะเลยนะครับคือเป็นอะไรที่เนี่ยเหมือนกันครับแรงงานเถื่อนเองก็มีมาตั้งนานแล้วพี่บ๊วย
ครับ อ่าฮะ ครับใช่
สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ทำร้านอาหารอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีคน
อ่าฮะ
มาเสนอนะมีแรงงานจากพม่านู่นนี่ไปอะไรไป
ครับ เออ
ประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้วนะก็บอกว่าต้องบริหารจัดการนะเพราะว่า
ครับ อืม
เขามาลงทะเบียนและต้องอยู่เฉพาะพื้นที่หลักการนะครับ
อืม ใช่ ใช่
เขาห้ามออกนอกเขตนู่นนี่ไปแล้วก็ต้องรู้วิธีบริหารจัดการก่อนในทำนองนี้เป็นต้นนะ
ใช่ ใช่ อืม อืม ครับ
สรุปแล้วก็คือว่าถ้าเราต้องทำแบบนี้ไม่ต้องจ้างคนไทยสบายใจกว่าครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่านายจ้างหลายคนโดยเฉพาะทางสมุทรสาครก็เห็นชัดนะครับ
ใช่ ใช่ อืม อืม ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่าสมุทรสาครเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามีตัวตนอยู่แล้วไงครับพี่บ๊วยใช่ไหมครับว่าเมื่อมีแรงงานต่างชาติอยู่นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มาจากประเทศที่ระบาดหนักด้วย
เออ ครับ เออ อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมคุณไม่มีมาตรการเชิงรุกไปป้องกันพี่บ๊วยผมไม่เข้าใจครับ
ครับ ครับ ใช่
คุณรู้อยู่แล้วติดหนักแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่ากลุ่มเนี้ยมาอยู่ในเมืองไทยเยอะมากๆนะครับที่จังหวัดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำไมคุณไม่มีการดูแลนะทำไมเวลาเกิดเรื่องทีนึงเช่นมีข่าว
อืม ครับ อา ครับ
ผู้หญิง
อืม
ที่ข้ามข้ามไปข้ามมานะครับ
อืม
แล้วก็มามาบอกว่าเนี่ยมาจาก ข้ามมาจากไอ้วันจีวันนะนู่นนี่ไป
ครับ
เราอุตส่าห์ไปตามเขาได้แล้วก็มีมาตรการมากำกับดูแลนู่นนี่ไปแต่ถามว่าแล้วทำไมที่ที่
อืม ครับ อืม
สมุทรสาครเนี่ยถึงถึงไม่มีมาตรการเชิงรุกนะครับในการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพคือปล่อยให้มันแบบ
ครับ อืม ครับ อะฮะ
ระบาดไป
เออ
เรียบร้อยแล้วเจอที่ตอนแรกผมไม่เชื่อนะพี่บ๊วยข่าวห้าร้อยคนเนี่ยใช่ไหมคือทุกทีเราเราเจอเราเจอข่าวแบบเนี้ยเป็นข่าวเฟกซะส่วนใหญ่ผมก็รอดูอย่างแบบสบายใจเลยครับว่า fake news ที่ไหนได้ออกมาห้าร้อย
ครับ อืม ครับใช่ อา ครับ อืม โอ
ช็อกเลย
้ใช่
ข่าวจริงนี่หว่าเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
อือฮึ แล้วก็ยังไม่เห็นมีการเล่นงานตัวนายจ้างเลยนะ
ครับ ครับครับใช่ครับ
จะต้องแจ้งความดำเนินคดีนายจ้าง
ใช่ใช่
ที่ เอ่อ ใช้บริการแรงงานเถื่อน
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
แล้วก็
อืมใช่ครับ
แล้วก็ไป ไปจัดการกับลูกจ้างที่ที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานแล้วเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ต้อง คือถ้าพูดถึงเอาลูกจ้างเนี่ยไปรีดเนี่ยนะ
ถูกครับ อืม
มันก็จะต้องบอกว่า เฮ้ย มันเข้ามายังไง มีใครนำพาเข้ามาเนี่ย
มาอย่างไง ใช่
คือแต่ดูเหมือนว่ากลไกในการสอบคดีเนี่ย พยายามจะ เอ่อ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่เพื่อ
เขาเรียกว่าตัดตอน
เออ พยายามตัดตอน
<laughs> ตัดตอนตัดตอนใช่ครับ
ไม่ให้ไปถึงไปถึงคนกันเอง
อืม
อ่าฮะ ครับ
นี่ครับก็อย่างรอบที่แล้วที่คุณผู้หญิงติดโควิดเนี่ยนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขของเราอ่ะออกมาด่านะฮะออกมาด่าคุณผู้หญิง
แล้วก็ ครับ อืม
สามสี่ คนนะแล้วก็บอกว่าให้ให้อะไรตำรวจจัดการเลยให้อย่างเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะครับอ่ามาออกมาโพสต์นู่นโพสต์นี่เลยแต่นี่รัฐมนตรีสาธารณสุขหายไปไหนก็ไม่รู้พี่บ๊วย
เออ อืม ครับ เออ ครับ ครับ
หรือทะเลาะกับคุณหมออยู่ก็ไม่รู้เห็นเห็นมีเรื่องทะเลาะกับคุณหมออยู่อยู่ที่พะเยาหรือไงเนี่ยครับครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เจอคุณหมอท่านนั้นก็ว่าเข้าไปใช่ไหมบอกว่าว่างมากเหรอ
<laughs> เออ อ่า ครับ
อืมอืม
<laughs> แล้วมันมีข้อมูลอีกอันหนึ่งที่พรรคพวกกันเนี่ยเคยเป็นเอ่อ
ครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงพาณิชย์นะ
อืม
ท่านก็อุตส่าห์แจ้งเบาะแสใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านนะ บอกว่าเฮ้ยมาสแกนตรงนี้หน่อย อยู่ใกล้ๆกระทรวงพาณิชย์เลย แถวแถวสนามบินน้ำน่ะ
ครับ
มันเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่แล้วทั้งตลาดเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวล้วนๆเลย
อืม
แล้วมีโรงน้ำคงน้ำแข็งที่จะต้องเอาไปส่งน้ำแข็งตามที่ต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่เห็น ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะ ทั้งๆที่ท่านอดีต เอ่อ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านเนี้ยเป็นระดับอธิบดีเนี่ย ท่าน เอ่อ สื่อสารมาสองวันแล้ว
อืม
ผมยังไม่เห็นมีความกระตือรือร้นของ ของทางนนทบุรีไปทำอะไรเลย แล้วอีกจังหวัดหนึ่งนะที่มีแรงงานต่างด้าวมากที่สุดไม่ไม่ใช่สมุทรสาครนะอาจารย์กทมอ่ะ
อืม
ผมยังไม่เห็นสแกนอะไรที่มันเป็นกิจลักษณะให้ให้เกิดความมั่นใจเลยว่าเฮ้ยคุณจะสามารถควบคุมการระบาดจากชุมชนของแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยได้
ครับ สำคัญที่สุดครับ
ผมเออผมยังไม่เห็นเอ่อความชัดเจนของกทมนะในกทมเนี่ยตัวเลขยังไม่เป็นทางการเนี่ยห้าหกแสนคนนะอาจารย์
อืม ครับครับ
ที่ที่มหาชัยยังแค่เอ่อสองสามแสนนะกทมเนี่ยห้าหกแสน
ครับ
เออตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเชื่อมั่นได้ยังไงอะแบบเนี้ยอ่าฮะ
อืม ครับรอบนี้ทาง ศูนย์วิจัยกสิกรเขาก็ประเมินความเสียหายเบื้องต้นมานะพี่บ๊วย
ครับ อืมครับ
ออกมาประมาณ สี่หมื่น กว่าล้าน
ครับใช่
นะประมาณสี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างโหดทีเดียวเจอแค่ไม่กี่วันเองนะ
ครับคืออันนี้ใช่ไหม
นี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าถ้ามันขึ้นไปอีกจะจะขนาดไหนครับพี่ครับ
ใช่ก็คือกรอบของกสิกรไทยกับหอการค้ามหอการค้าเนี่ยก็ก็ประเมินผลกระทบในในเชิงลบออกมาตัวเลขคล้ายๆกันนะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้าน
ครับ
โดยที่หอการค้าเนี่ยขยี้ลงไปในรายละเอียดอีกว่าประมาณความเสียหายเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะคือเจ๊งกันวันละ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ครับ
ถ้าหนึ่งเดือนยังเอาไม่อยู่ ขยายเรื้อรังออกไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะเจ๊งกันขนาดไหนอีกนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างวังน้ำเขียวเนี่ยคนที่ทำธุรกิจเรื่องโฮมสเตย์เรื่องสถานที่พักรีส่งรีสอร์ท
ครับ ครับ
ก็ออกมายอมรับเลยว่าตอนนี้มี cancel การจองห้องพักช่วงปีหม่งปีใหม่กันไปแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
แน่นอนครับคราวนี้เนี่ยทั่วแน่ๆเลยมีอยู่ที่เดียวที่ตอนนี้เชิญคนไปเที่ยวนะคือเชียงใหม่
เออ ครับ ครับ
<laughs> บอกว่าเชียงใหม่ปลอดแล้วไปเที่ยวกันเยอะๆนะอะไรซึ่งถามว่าใครจะไปเพราะตอนนี้เนี่ยบางสถานที่นะครับพี่บ๊วยบางบางบางบริษัทเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่า
ครับ เออ นั่นน่ะสิ ครับ อ่า
สถานที่ต้องห้ามก็อย่างที่เราประกาศใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อยู่ที่ สมุทรสาครนู่นนี่ไปพื้นที่ที่ไม่ควรไปมีอีกพื้นที่หนึ่งที่บางบริษัทห้ามไปเลย
อืม ครับ
สนามบินครับ
โอ้ห้ามไปอ๋อ
คือสนามบิน นะครับคือสนามบินทุกแห่งเลยก็จะให้พนักงานของเขาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ระมัดระวังเรื่องการเดินทางโดยเครื่องบินเลยเพราะว่า
อืม
เป็นอะไรที่
มีความเสี่ยงสูงครับ
อันตรายอีกที่หนึ่งมีความเสี่ยงและตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าเขาไม่มีนั่งเว้นระยะแล้วใช่ไหมฮะที่ที่เครื่องบินอ่าไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละไม่ต้องห่วงแล้วคุณ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ เออ ครับ
ครับ
คือเครื่องบินก็อาจจะต้องกลับมาเอ่อสู่โหมดเดิมก็คือว่า
ใช่
ต้องยกกาดสูงเพราะว่าในช่วงนี้เครื่องบินไม่ใช่เอ่อนอกจากไม่เว้นระยะนะอาจารย์ยังเสิร์ฟอาหารด้วย
ครับ ใช่เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟนู่น
เออก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นไปไม่มีอาหารเสิร์ฟไม่มีน้ำเสิร์ฟแต่ตอนนี้มีอาหารเสิร์ฟมีน้ำเสิร์ฟเพราะฉะนั้นทุกคนก็เวลากิน
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ครับก็การ์ดตกหมดนะครับครับ
ใช่ไหมทุก
อืม
คนกินเนี่ยจะไปใส่มัสได้ไงคนกินก็ต้องถอดมัส
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ครับ
คนที่อันตรายที่สุดครับ
เออ ครับ